สวัสดีครับผม สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับพี่ๆทุกท่านเข้าสู่ช่องนะครับผมมาแล้วมาแล้วเสียงแจ้ๆมาแล้วเด้อพี่ๆเด้อเอามาแล้วนะครับผมมาเจอกันอีกเก่าเหมือนเดิมนะครับผมสำหรับในมื้อนี้เด้อพี่ๆเด้อน้องก็จะมีแนวทางนะครับผมหวยซองอีกชุดหนึ่งนะครับผมสถิติดีนะครับผมแม่นๆหลายงวดติดนะครับเอามาฝากพี่ๆไว้เป็นแนวทางเป็นข้อมูลกันเนาะพี่ๆเนาะสำหรับในงวดวันที่สิบหกสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับผมแนวทางของคนสี่โชคเด้อพี่ๆเด้อของ หวยซองอีกชุดหนึ่งนะครับผมที่น่าติดตามนะครับผมอยากจะลองเอามาให้พี่ๆไว้เป็นแนวทางกันเนาะครับเนาะเอาแต่ว่าก่อนจะไปรับชมของงวดวันที่สิบหกสิงหานะครับผมพี่ๆให้มาเบิ่งย้อนหลังกันก่อนเด้อพี่ๆเด้อน้องให้มาเบิ่งย้อนหลังกันก่อนนะครับเพื่อพี่ๆจะได้ง่ายๆนะครับผมต่อการตัดสินใจเนาะพี่ๆเนาะเอางวดที่ผ่านมาเด้อพี่ๆเด้องวดสามสิบเอ็ดกรกฎาคมที่ผ่านมานะครับของหนึ่งสิงหาเด้อพี่ๆเด้อเอานะครับผมนี่ครับชุดบนไปให้สามกับหกมาเนาะพี่ๆเนาะ ชุดบนนะครับสามกับหกมานะครับครับผม ตัวเน้นเพื่อก็ให้เน้นสามนะครับผมให้เน้นสามเนาะครับตัวเด่นเน้นสามมานะครับก็เข้าตรงๆกันเลยทีเดียวนะครับผมสามห้าห้าสามเนาะพี่ๆเนาะให้ตัวเน้นมาเข้าตรงๆเลยนะครับเนาะเออเน้นสามตัวเดียวนะครับผมสามห้าห้าสามนะครับผมก็แม่นอยู่เนาะครับเนาะเห็นสถิติดีนะครับผมน้องไปเบิ่งสถิติย้อนหลังหลายงวดที่ผ่านมาแล้วนะครับผมก็โอเคนะครับผมน่าติดตามอีกชุดหนึ่งนะครับผมก็เลยอยากจะลองเอามาให้พี่ๆไว้เป็นแนวทางกันนะพี่ๆเด้อเอามาให้พี่ๆไปเบิ่งพิจารณากันเนาะครับเนาะสำหรับหวยซองชุดนี้เอานะครับเอาหลายอย่าห่างเข้ามาเบิ่งนะครับผมของงวดวันที่สิบหกสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับผมได้มาแล้วเด้อพี่ๆเด้อเอานี่ครับผม ตามนี้นะครับผมนี่ครับผม ของจุดนี้นะครับผมหวยซองนะครับผมคนสีโชคเด้อพี่ๆเด้อสิบหกสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกมาแล้วนะครับผม อ่ะตามนี้นะครับผมนี่นะครับผมมาแล้วเด้อพี่ๆเด้อนี่ครับสิบหกสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับผม จุดบนนะครับผมชุดบนพันในสองกับสี่มานะครับผมสองกับสี่มาตัวตัวเน้นนะครับผมให้เน้นสี่เด้อพี่ๆเด้อวงกลมไว้เลยนะครับสี่นะครับผมอ่าแล้วก็พร้อม มาด้วยกันนะครับผมจับคู่ไม้พร้อมนะครับผมอ่าจับคู่สองตัวมาให้นะครับผมกับสี่ศูนย์ สองสี่ หกสี่นะครับผมแล้วก็ชุดสามตัวนะครับหนึ่งศูนย์สี่ เก้าหกสี่นะครับผมสำหรับหวยซองชุดนี้เด้อพี่ๆเด้อเนี่ยครับชุดบนสี่นะครับผมแล้วก็ชุดล่างนะครับผม ชุดล่างนะครับผมสามกับเจ็ดนะครับผมสามกับเจ็ดตัวเด่นนะครับเด่นสามเด้อพี่ๆเด้อ นะครับผมแล้วก็จับคู่ใหม่เรียบร้อยนะครับผมสามสองสามห้าเจ็ดสองเจ็ดห้านะครับผมสำหรับหวยซองชุดนี้เนาะพี่ๆเนาะอ่าแต่ว่าน่าสนใจอยู่ด้วยครับผมเนาะชุดชุดล่างนี่เนาะพี่ๆเนาะเออกับมันมีเลข ตรงกันกับหลายสำนักอยู่ด้วยเนาะพี่เนาะเอาพี่ๆลองเอาไปเบิ่งนะครับผมแคปหน้าจอเราลองเอาไปไว้พิจารณากันเด้อพี่ๆเด้อ ว่าจะเข้าบ่เข้าเนาะพี่ๆเนาะของงวดนี้เด้อพี่ๆเด้อแต่ว่าสถิติรายงวดที่ผ่านมากะโอเคอยู่นะครับผมน่าติดตามอยู่นะครับผมก็เลยอยากให้พี่ๆมาไว้เบิ่ง ไปเป็นแนวทางกันเด้อพี่ๆเด้อสำหรับหวยซองชุดนี้นะครับผมเอามักชุดใดนะครับพี่ๆครับผมมักชุดใดนะครับผมลองจัดกันเด้อพี่ๆเด้อนะครับผมนี่ก็สวยอยู่นะครับผม เลขชุดนี้ก็สวยเนาะพี่ๆเนาะเอาพี่ๆลองเบิ่งนะครับลองไปพิจารณาเป็นแนวทางกันเด้อพี่ๆเด้อน้องเอามาลงให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผมพี่ๆครับผมให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อพี่ๆเด้อทุกแนวทางทุกการลงทุนนะครับผมมันก็ต้องมีความเสี่ยงเนาะพี่ๆเนาะเออมันก็ นี่เขามีรุดนะครับสำหรับแนวทางให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อพี่ๆเด้อเป็นความชอบความเชื่อส่วนบุคคลความชอบส่วนตัวนะครับผมอืมก็ เบิ่งเอานะครับผมมักแบบใดก็ค่อยจะว่ากันไปเนาะพี่ๆเนาะสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเด้อพี่ๆเด้อเอาแต่ว่ามักแนวไหนก็ว่าว่ากันไปสำหรับพี่ๆเด้อพี่ๆเด้อเอาน้องก็บ่รู้จักนำนะครับผม เอานี่ครับเอามาเป็นแนวทางกันนะครับผมเอามากระจัดขัดใจกระพานนะครับผม กับหมวดซองชุดนี้ก็แม่นอยู่เนาะพี่ๆเนาะเอาแล้ว พี่ๆมักจุดใดเด้อพี่ๆเด้อลองจัดไปครับสองกับสี่บนนะครับผมสองกับสี่นะครับเด่นสี่นะครับผมศูนย์ สี่ สอง สี่ หก สี่ หนึ่ง ศูนย์ สี่ เก้า หก สี่นะครับผมชุดล่างกับสามเด้อพี่ๆเด้อสามตัวเดียวเน้นๆเลยนะครับผมเน้นสามนะครับสาม สอง สาม ห้า เจ็ด สอง เจ็ด ห้านะครับผมอ่ะมาติดตามอยู่ด้วยเนาะพี่ๆเนาะเลขสวยอยู่นะครับผมเอาตามนี้นะครับผมให้พี่ พิจารณากันเอาเองนะครับผมเนาะเอาสำหรับในคลิปนี้ก็คงจะไม่เพียงเท่านี้นะครับผมก็ขอให้พี่ๆทุกท่านโชคดีเด้อพี่ๆเด้อในงวดนี้นะครับผมโชคดีสมหวังร่ำรวยเฮงๆปังๆกันทุกท่านนะครับผม เอาสำหรับในคลิปนี้ก็กราบขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านนะครับผมที่เข้ามาติดตามรับชมด้วยพี่ๆเด้อทุกการกดไลค์ทุกการกดแชร์ทุกการกดติดตามนะครับผมขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับผมเอาสุดท้ายนี้ขอให้พี่ๆทุกท่านโชคดีเหมือนเดิมนะครับอยู่ดีมีแฮงกันคือเก่าเด้อพี่ๆเด้อเอาไปแล้วนะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับผม